สดีค่ะ พวกเรา Castella ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เหนื่อยหรือเปล่า
ก็คือเหงื่อเข้าตามแล้วตอนนี้
แต่ละคนคือแบบเหนื่อยเยอะมาก วันนี้เราก็มาในแบบว่าเป็นธีมชุดนักเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ย้อนวัยอีกแล้ว
ใช่ ไม่แต่ถึงเราจะเหนื่อยแค่ไหนแต่ว่าเรายอมเหนื่อยได้เพราะว่าแฟนคลับเหนื่อยและร้อนกว่าเราอีกอยู่มาตั้งแต่ต้นน่ะน่ารัก
ใช่
เสื้อเปียกกันหมดแล้ว
มาก ใช่ ยังไหวรู้ว่ายังไหว
เรามาแนะนำตัวทุย
เฮ้ยใจเย็นนะ
เรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคน
ค่ะ ลิ้นพันเหรอจ๊ะ
เพราะว่าเรามาที่นี่แบบว่านับครั้งได้ครั้งที่สองของบางคนแต่ว่าก็เป็นครั้งแรกของบางคน
ใช่
ใช่
งั้นแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าเนาะ
ค่ะ เริ่มที่เชอรี่เลยค่ะ
ไม่มองฝั่งซ้ายเลยว่าเดินมาขึ้นมาแล้วอ่ะ
โอเค โอเคค่ะ เอาน้องเฟรนค่ะน้องเฟรน
สวัสดีค่ะเฟนสีแดงค่ะ
สวัสดีค่ะไพพรสีดำค่ะ
พลอย
สวัสดีค่ะวสาสีเหลืองค่ะ
วาสา
สวัสดีค่ะมันมีสีเขียวค่ะ
มามี สวัสดีค่ะฟังลีสีม่วงค่ะ ฟ้ามีดี สวัสดีค่ะแตงกวาสีชมพูค่ะ แตงกวา
สวัสดีค่ะ ก้อยสีครีมค่ะ
ก้อย สวัสดีค่ะนาเดียสีขาว สวัสดีค่ะแตงกวาสีส้มค่ะ สวัสดีค่ะเชอรี่ค่ะ
ค่ะ